สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ vlog ของแดนนะครับแล้ววันนี้นะแทนกำลังจะไปข้างนอกนะครับ ก็คือที่สายใต้หรือเปล่าใช่ไหมใช่ใช่ ก็วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ซื้อของกินภายในงบเท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทแล้วเราก็มาดูกันว่าใครนะครับ จะได้ เยอะที่สุดนะครับ แต่ดูผู้ร่วมอุดมการณ์วันนี้ก็มีแทนเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็มีเจ้ แล้วก็มีไนท์ แล้วก็พี่นัท
ดีครับผม
ไว้เจอกันที่สายใต้ดีกว่านะครับ ซึ่งใกล้จะถึงแล้วแล้วคือลืมเปิดด้วยบ๊ายบาย และตอนนี้นะครับแทนก็ถึงสายใต้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปทั้งหมด 4 คนนะครับ ว่าเราจะไป ซื้ออะไรกินนะครับ 50 บาทอะซื้ออะไรวะ ก็ตอนนี้นะครับแทนยังอยู่กับไนท์อยู่เลยนะครับ เพราะว่าเรากับไนท์เนี่ยยังหาไม่ได้เลยว่าเราจะไปซื้ออะไรส่วนเจ้กับพี่นัทตอนนี้แยกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลองหาโซนของกินก่อนไว้แล้วเราค่อย ถ่าย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ อะไรนะ มาทำภารกิจซื้อของ 50 บาท 50 บาททุกคน ใครได้ชนิดเยอะกว่ากัน คนนั้นชนะค่ะ งั้นก็ตามไปดูกันเลยว่า จะได้อะไรบ้างคือเหนื่อยมากตอนนี้โอเคโอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ
ตอนแรกแทนกับไนท์ก็คือตอนแรกว่าจะไปหาภารกิจของกินที่เจ้เป็นคนคิด mission ใช่ปะ ไม่จ้าดู มันเจอร้านรองเท้าก่อนแล้วดู
สวัสดีครับอยู่สายใต้ครับวันนี้ได้โจทย์มา มีงบ50 บาทแล้วก็แข่งกันว่า ใครซื้อของได้มากที่สุดใน50 บาทนี้ เป็นผู้ชนะตอนนี้ผมกำลังเดินหา ของบางอย่าง ผมเจอละ
คือเรามีงบ50ใช่ไหม แล้วเราก็เจอร้านขนมที่เราอยากซื้อเว้ยเดี๋ยวเราจะลองซื้อ คือเราอ่ะเหลือแค่20 บาทเว้ยแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรเพิ่ม อีกแค่20 บาทอ่ะ
นายก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแบบ เกิน100แน่นอน แต่ว่า
เกี่ยวใครวะ
อ้าว อยู่กับพี่นัท
ทุกคนคะ เราก็ได้ของมาครบแล้ว เดี๋ยวเรานี่นะ แล้วก็อันนี้เราได้ครบแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็รอทุกคนมา แล้วก็เอาของมารวมกันว่าใครได้เยอะที่สุด
ครับตอนนี้ได้ชิ้นแรกแล้วฮะ10 บาท นะเหลือ490นะโอเคมาหาต่อนะครับ
เอา ปูอัด4 ชิ้นครับ แยกไปแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ เขาจะ20 บาทละถุงเนี้ย20 บาทละโอเค หาต่อ
ร้านไหนอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว ยาน เจ๊บอกว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านข้างๆที่กินสเต็ก
นั่นไงข้างบนนะ
ใช่
พี่เจ๊ถึงแล้วเหรอ
อืม ใช่
ขาดอีก10 บาทแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอ่ะดิ เดี๋ยวหาก่อนนะ
แต่ก็คือเราจะ แกล้งเจ๊ กับเฮีย ว่าซื้อของมา50 บาทพอดี
ตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่นัดกันไว้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เจอเจ้แล้วแต่ว่าเจ้ลงไปซื้อถุงเท้าให้เพราะว่านี่โดนรองเท้าที่ใส่มากัดไปโคตรงงเลยปกติใส่แล้วไม่กัดแต่รอบนี้โดนรองเท้ากัด ก็เดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็ไปดูของคนอื่นนะครับ ว่าเขาซื้ออะไรกันมาบ้าง
สวัสดีครับตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วฮะก็ทั้งหมดนี้ซื้อมาแล้ว งบ50 บาทนะครับ นี่
ก็ของแทนนะแทนซื้อสตรอเบอรี่ไป20 บาท แล้วก็มี บิ๊กบูมอีก10 บาท แล้วก็มี อะไรวะ ปวดทอด4 ชิ้นชิ้นละ5 บาท20 บาทพอดี ครบ50 บาทครับ สวยงาม ไปดูของคนอื่นต่อดีกว่า
ส่วนของเรานะคะก็เป็นบราวนี่ค่ะบราวนี่ช็อกบอลนะคะ
มาล่ะ
แล้วก็ ไก่ย่าง <laughs> ขนมจีบแค่นี้
อันนี้ของผมนะครับ เจ้าแมวเหมียวตัวนี้10 บาท จี้10 บาทแล้วก็อันเนี้ยเขาแถมมา ประกาศไอ้นี่สติกเกอร์ดอกไม้นะครับมีดอกมี หลายสีนี่5 บาทเหมือนกันอันนี้10 บาท10 บาท อันนี้5 บาทอันนี้10 บาทแล้วก็อันนี้ก็10 บาทเหมือนกันทั้งหมด50 บาทไป
นายซื้อช็อกโกแลตมา มีอันนี้ทั้งหมด 40 บาท แต่นายแยกออกมาเป็น อันนี้2 ซอง เป็นเท่าไหร่วะ2 ซองอันนี้ เท่านี้20อันนี้20อันนี้น้ำส้ม10 บาท ก็เป็นเท่าไหร่นะ
30
30แล้วนายก็เอาชีสบอลอีก2 ลูกเพราะมันชิ้นละ10 บาท ก็ครบ50 บาทแล้ว
ผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือ
ทำไมชนะ
ใครอ่ะ
ให้รู้สึกยังไงกับคนที่ชนะบ้างครับ
งั้นแหละอ่อนให้
ฮะเหรอ
ชนะ
แล้ว
พี่นัทเป็นคนชนะ ไม่ชนะหรอกเราอะเราของคนไม่ชนะหรอก
ชนะได้อะไรอ่ะ
เกินด้วย
ชนะแล้วนะชนะโจทย์คืออะไรถ้าชนะจะได้อะไร
ได้ความภาคภูมิใจไง
อ้าว ใครแพ้เลี้ยงมือนี้ปะ
เพราะอย่างนั้นไอ้ไนท์ก็แพ้ดิ
อ้าวเราเล่น
<laughs> ก็สำหรับ vlog วันนี้นะครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับ vlog วันนี้สวัสดีครับเจ๊บ๊ายบายหน่อยเร็ว นายบ๊ายบายหน่อยสิ
ครับ ไปครับ
ว้าว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ยเอาภูปะล่ะเอาภูปะล่ะข้างนอกอ่ะ
อะไรวะนะ